และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับการเก็บงานเก็บรายละเอียด คืนสภาพเดิม แต่ว่าอาจจะไม่ 100% แล้วครับ เพราะว่าสภาพเดิมมีต้นข้าว จุดนี้เป็นจุดที่ทีมงานฟ้าบันดาลนะครับ ได้ ขอเจ้าของ พื้นที่นะเจ้าของนา อำนวยความสะดวกในการ ขุด คลองน้ำเบี่ยงเบนเส้นทางน้ำนะครับในการสูบน้ำออกจากหน้างาน ที่ขุดลอกกุดแคนนะบ้านขวาวตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จุดสิ้นสุดอยู่ด้านหน้าโน่นนะครับมองไปเห็นท่อ PVC สีฟ้าโน่นแหละครับนั่นคือจุดสิ้นสุดที่ขุดคลองไป จบ น้ำก็จะไปลงหนองน้ำนั้น ส่วนจุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ตรงข้ามกระท่อมนี้ครับ ตรงเสาไฟฟ้าก็จะขุดถนนแล้วก็ตัดมาเป็นคลองน้ำตัดมาก็คืนสู่สภาพเดิมมาเรื่อยๆครับเนี่ย จนมาถึงจุดนี้ นะครับถอยกลับไป กบ นะครับกบคืนครับ ถมดิน เหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมก็คือไม่มีต้นข้าวเท่านั้นเองครับเนี่ยต้นข้าว ก็ต้องขอบคุณเจ้าของไร่เจ้าของนาครับ เตรียมอำนวยความสะดวกให้กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ในการสูบน้ำ ออกจากหน้างานไปเก็บกักไว้อีกหนึ่งหนองน้ำ เพื่อใช้ประโยชน์นะครับเป็น น้ำประปาหมู่บ้าน ฝั่งของพี่ตูมตามครับ รับบทตรงนี้ครับ พี่ต้นนี่อยู่ด้านในฝั่งพี่ตูมตามเนี่ยอยู่ด้านนอก ด้านนอกก็คือถนนนะครับเอาถนนขั้นกลาง ถนนสายมิตรภาพปะเคียบสะขุด ตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เป็นถนนตัด ข้ามแม่น้ำมูล โอเบโก้ SK 200 Super X นะครับ-8เป็นแนวร่วมของฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ คันนี้ก็มาจากเกษตรวิสัย101มาร่วมทีม ทำภารกิจในการขุดลอก ร่วมกับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ค่อยๆถอยกลับไปครับ ฝั่งนี้ก็ขุดมาแล้วครับ กบมาแล้ว นี่เกียร์มาแล้ว เกียร์ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ไปเริ่มจากฝั่งนู้นมาก็มาบรรจบตรงนี้ ก็เตรียมตัวถอยขึ้นครับ ถอยกลับออกมา เดินกลับขึ้นมาครับ เหลือนิดเดียวพี่ตูมตาม นี่คือจุดสุดท้ายครับสำหรับการเก็บ คืนสภาพเดิมให้กับ ภูมิทัศน์เดิม ตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่จะมีการขุดลอก ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงไปไร่นาของชาวบ้านครับ เอาดินมาใส่โปะ สัญจรได้เดินเหยียบย่ำให้แน่นก็โอเคแล้ว ถนน นี่ครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตัวหน้างาน แต่ว่าน้ำท่วมหมดแล้วแหละ มองเห็นแต่น้ำแล้วครับ พี่ต้นอยู่ฝั่งนู้น นี่เป็นถนนสายปะเคียบ สะขุด ตำบลปะเคียบกับตำบลสะขุด ลุยต่อไปพี่ตูมตาม อากาศค่อนข้างร้อน ขออนุญาต พักเบรกกันไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ สั้นๆครับ จบตรงนี้พี่ตูมตามก็จะ ไปจอดรอเก็บอุปกรณ์เก็บข้าวเก็บของนะครับเตรียมตัวย้าย เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ